เราจะทำยังไงให้พ่อแม่เขาเข้มแข็ง ให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยสามารถอยู่ในครอบครัวได้ วันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นกิจกรรมเบาๆเนาะให้เขาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเราก็สร้างโจทย์ว่าให้เขาจับคู่บัดดี้กัน และเราอยากเห็นภาพก็คือว่าครอบครัวทั่วไปกับครอบครัวเด็กพิการทำกิจกรรมร่วมกันในทุกยุคอย่างเลยนะ เช่น การช่วยกันอุ้ม ช่วยกันจับรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะได้เกิดการถ่ายทอดกันว่า เข็นรถเข็นยังไงถูกวิธี แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะ เราก็รู้สึกประสบความสำเร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และเรื่องราวที่มีประโยชน์ต่อสังคม วันนี้เมย์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ เด็กๆทุกคนถือว่าเป็นอนาคตของชาติ รวมไปถึงเด็กพิการด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ค่ายห้วยน้ำใส จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเราจะมาพูดคุยกับผอ.แอม ผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ จะมาพูดถึงในเรื่องราวของการฟื้นฟูเด็กพิการและครอบครัวแบบบูรณาการค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้าง ติดตามชมได้ในรายการวันนี้เลยนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อเด็กพิการค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีค่ะ
ค่ะผอ.คะอยากให้ผอ.ช่วยเล่าถึง มูลนิธิเพื่อเด็กพิการค่ะว่ามูลนิธิของเราค่ะเริ่มแต่เมื่อไหร่แล้วก็มีแรงบันดาลใจอะไรในการเปิดมูลนิธินี้คะ
ค่ะ มูลนิธิเพื่อเด็กพิการของเราเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 นะคะ โดยคุณหมอประพจน์เนอะนายแพทย์ประพจน์เพตากาศค่ะ ท่านก็ทำงานในเรื่องของการผ่าตัดแก้ไขความพิการในยุคนู้นน่ะตั้งแต่ 2525 เนอะแล้วก็ค้นพบว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมีกลุ่มหนึ่งที่จะต้องรอเข้ารับการผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็รอกายภาพอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีช่วงเวลาแกปช่วงว่างระหว่างการรอกายภาพอยู่ ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นท่านก็คิดว่าเราควรจะเอาเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมาทำกิจกรรมเนาะมาทำกระตุ้นพัฒนาการดีกว่าการปล่อยเวลาให้ว่าง พอตอนนั้นเสร็จก็ขยับมาอีกว่าแล้วถัดไปพ่อแม่ผู้ปกครองหรือสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเขาก็ควรจะมีความรู้ด้วย เพราะว่าเมื่อเด็กกลับไปอยู่ที่บ้าน ถ้าผู้ปกครองพ่อแม่ไม่มีความรู้อะเรื่องของการทำกายภาพหรือการกระตุ้นพัฒนาการสอนเด็กต่างๆเนี่ยเนาะเด็กก็จะพัฒนาการถดถอยลง นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าผู้ปกครองมีความรู้แล้วเนี่ย เรื่องของการมารับบริการการพึ่งบริการทางการแพทย์กระแสหลักเนี่ยก็จะลดน้อยลงด้วยสุขภาพเด็กก็จะแข็งแรงมากขึ้นเริ่มต้นจากแบบนี้ค่ะก็เลยกลายมาเป็นภารกิจหลักของมูลนิธิว่างั้นเราจะทำงานกับครอบครัวเด็กพิการนะทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยมีความรู้ในการที่จะฟื้นฟูลูกด้วยตัวเองได้เพราะฐานความเชื่อเนี่ยเราเชื่อก่อนว่าพ่อแม่เป็นคุณครูคนแรกของลูกทุกคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือดูแลทั้งเด็กพิการแล้วก็ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ในการให้ความรู้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วอยากให้ทางผอ.ค่ะช่วยพูดถึงกิจกรรมในวันนี้ค่ะว่าเป็นโครงการอะไรค่ะลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
วันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมพิเศษเนาะจริงๆเราเมื่อก่อนเนี้ยเราเคยมีค่ายสายใยรักครอบครัวเด็กพิการเนี่ยมีมานานแล้วนะแต่เป็นครอบครัวเด็กพิการ
ค่ะ
เราก็จะเอาไว้สำหรับการที่จะเสริมสร้างพลังกายใจให้กับพ่อแม่มือใหม่พ่อแม่มือโปรเราจะเรียกแบบนี้เนาะให้พ่อแม่มือโปรที่มีประสบการณ์แล้วก็เสริมสร้างกำลังใจทำยังไงให้พ่อแม่มือใหม่อ่ะเขามีความเข้มแข็งเขาไม่ได้รู้สึกว่านี่คือปัญหาแล้วมันท้อแท้รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแต่เขามีเพื่อนเราใช้หลักการเพื่อนช่วยเพื่อนครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษค่ะก็คือเอา2องค์กรมารวมกันของเราก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายครอบครัวเด็กพิการ
ค่ะ
ส่วนอีกองค์กรหนึ่งเนี่ยมูลนิธิสุขภาพไทยเนี่ยเขาทำงานกับเด็กในชุมชนซึ่งเป็นครอบครัวของเด็กทั่วไปเราก็เลยว่างั้นเอามารวมกันก็จะเกิดการเรียนรู้นะ
ค่ะ
วัตถุประสงค์แรกเลยก็คือว่าเราคาดหวังว่าเด็กๆตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยถ้าเขาเรียนรู้และเขาเข้าใจเรื่องของความพิการเราก็คาดหวังไปต่อว่าเขาจะเกิดเรื่องของการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันอันนี้ค่ะเป็นวัตถุประสงค์หลักที่เอาเด็ก2กลุ่ม2ครอบครัวมารวมกันอันที่2ก็คือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาเกิดการ support นะเสริมสร้างกำลังใจซึ่งกันและกันเห็นใจกันเช่นแบบว่าเนอะพวกแม่แม่เนี่ยต้องแบกต้องอุ้มลูกอ่ะลูกโตเท่าไหร่ก็ต้องอุ้ม ส่วนพ่อแม่ของเราก็เห็นใจพ่อแม่กลุ่มเด็กด้านสติปัญญานะเขาบอกว่าเดินทั้งวันคือพ่อแม่เนี่ยเหนื่อยกับการตามลูกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เห็นตรงนั้นนะว่ามันเกิดพลังนะเกิดการกลุ่มขยายกลุ่มแต่ก็เลยมาจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะว่าดูซิระหว่างสอง family สองลักษณะเนี้ยถ้าเสร็จค่ายแล้วเกิดความเข้าใจความพิการด้วยนะเกิดการยอมรับและก็
ค่ะ ค่ะ
support เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
กิจกรรมใน2วันนี้ค่ะมันจะมีความท้าทายความสนุกยังไงบ้างค่ะให้กับทีมคุณพ่อคุณแม่และก็น้องๆที่มาร่วมกิจกรรมค่ะ
ความท้าทายเหรอจะบอกว่านี่แหละคือการที่เอาสอง พ่อแม่ครอบครัวเด็กทั่วไปกับเด็กพิการเนี่ยมาเจอกันซึ่งพิการลูกๆเราเนี่ยรุนแรงด้วยนะรุนแรงในระดับที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะความที่ท้าทายก็คือว่าเราคาดหวังว่าหลังจากเสร็จเนี่ยลองดูซิว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติอะไรไหมเกิดความรู้ความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันไหม วันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นกิจกรรมเบาๆเนาะ
ค่ะ
ให้เขาเรียนรู้ซึ่งกันและกันและเราก็ตั้งโจทย์ว่าให้เขาจับคู่ buddy กันและเราอยากเห็นภาพก็คือว่าครอบครัวทั่วไปกับครอบครัวเด็กพิการทำกิจกรรมร่วมกันในทุกยุคอย่างเลยนะเช่นการช่วยกันอุ้มช่วยกันจับรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะได้เกิดการถ่ายทอดกันว่า เข็นรถเข็นยังไงถูกวิธีแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะเราก็รู้สึกประสบความสำเร็จแล้ว
ก็อยากให้เด็กมีความรู้นอกจากที่บ้านกับโรงเรียนนะคะ ได้ไปข้างนอกบ้าง ก็เด็กก็จะได้มีความรู้ตรงนี้ แล้วก็กลับไปพัฒนาเผื่อเขาเจอเพื่อนที่พิการเขาจะได้มีแบบไปช่วยเหลือเพื่อน มีจิตใจที่ดีกับเพื่อนค่ะ
ก็วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางมูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขเนาะได้เจอน้องๆนะคะ แล้วก็มากับกลุ่มครอบครัวนะคะ แล้วก็ทางคุณครูเองก็มีกิจกรรมที่สนุกค่ะ ก็รู้สึกว่า มีความสุขค่ะ ก็มีกิจกรรมตอนส่งบอลนะคะ ที่น้องได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ กิจกรรมที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันละค่ะที่ให้แสดงความรู้สึกอะค่ะ
แล้วอย่างที่ผอ.บอกค่ะว่าเหมือนทางมูลนิธินะคะก็เป็นองค์กรที่ฟื้นฟูเด็กพิการ แล้วก็รวมไปถึงครอบครัวแบบบูรณาการอยากให้ผอ.ช่วยขยายความคำนี้ค่ะให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงคะ
เราเชื่อมั่นเรื่องพื้นฐานก่อนว่าครอบครัวน่ะเป็นหน่วยที่สำคัญที่สุดของเด็กทุกคนนะคะถึงแม้ว่าลูกๆเราจะเป็นเด็กที่รุนแรงเนี่ยเราทำงานกับเด็กโดยตรงไม่ได้เพราะเขารุนแรงมากๆเราก็ต้องทำงานกับครอบครัว อันนี้คือโจทย์ความท้าทายว่าถ้าหากว่าเราทำงานกับครอบครัวได้ครอบครัวเขาเห็นความสำคัญครอบครัวเขาเข้มแข็งมีพละกำลังอ่ะการดูแลเด็กมันจะส่งถึงเด็กเองโดยอัตโนมัติเนี่ยเรียกว่าการทำงานผ่านเนาะเป็นเครื่องมืออันนึงในการทำงานเพื่อเป้าหมายก็คือเราอยากให้เด็กพิการนี่แหละเขาเกิดการพัฒนา มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าพวกเราอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเรามีสิทธิ์ลาออกได้
อืม
แต่พ่อแม่เขาลาออกจากความเป็นพ่อแม่ไม่ได้และความเป็นครูมันอยู่ในตัวเขานะเพราะเราไม่ได้มีลูกพิการไง
ค่ะ
ใช่ไหมสุดท้ายถ้าเด็กชักเด็กอะไรเงี้ยก็ต้องกลับไปหาเขาเขามีความรู้หมดเลยอันนี้คือสิ่งที่ว่าเราต้องเสริมศักยภาพเขาให้เขาขึ้นมาให้ได้แล้วอีกหน่อยเนี่ยเขาก็จะกระจายอะค่ะเหมือนทฤษฎีดาวกระจายอะเขาก็จะช่วยดูแลกันอันนี้มันเราอยากเห็นภาพสังคมที่เป็นแบบครอบครัวแบบ
ค่ะ
group support กันแบบนี้ในสังคม
ประทับใจและดีใจมากเลย เพราะว่าไม่เคยมาได้มาสัมผัสกับน้องๆที่ พิการนะคะ ที่ปกติชีวิตประจำวันของเราไม่ได้ มาสัมผัส หรือว่ามาพบเจอ กับคุณพ่อคุณแม่ที่ประสบกับน้องๆที่พิการนะคะ ก็เลย มีความรู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจแล้วก็พยายามให้กำลังใจอะค่ะ แล้วก็พยายามอยากให้น้องมีความสุข อยากให้น้องมีส่วนร่วม เพราะว่าน้องไปไหนเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบที่นั่งล้อมวงร่วมกัน แล้วมีกิจกรรมและให้น้องๆอ่ะอย่างส่งบอลเนี้ยค่ะ น้องได้ร่วมเล่นด้วย เหมือนเขา ได้สัมผัสด้วย น้องก็จะมีความเหมือนน้องจะยิ้มออกมา แล้วเราก็จะมีความสุขอะค่ะ เวลาเล่นร่วมเล่นกับน้องส่งบอลส่งบอลแล้วน้องก็ได้จับบอลส่งกับเราด้วย ทั้งๆที่น้องไม่สามารถที่จับเองได้เลยได้ เราก็พยายามให้น้องร่วม เราเห็นรอยยิ้มของน้องก็ยิ้มออกมา เรา ก็ดีใจอ่ะ ดีใจมีความสุขอยู่ลึกๆลึกๆอะค่ะ
อยากให้ผอ.ช่วยยกตัวอย่างค่ะว่ากิจกรรมที่ทุกคนที่มาเข้าค่ายค่ะ ที่อยู่ที่ค่ายห้วยน้ำใสเนี่ยจะได้ทำมีอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่าง
ของเราเนี่ยมันจะมีสวนอยู่ด้านหลังเราคิดกิจกรรมเรื่องของอาบป่าขึ้นมาค่ะทำมา 4-5 ปีแล้วเราก็จะเป็นการใช้เอาธรรมชาติมาอยู่ใกล้ชิดเด็กหรือเอาเด็กครอบครัวเด็กพิการมาใกล้ชิดกับธรรมชาติเรียนรู้ได้รับพลังสวนพลังชีวิตเนาะก็จะได้รับพลังจากธรรมชาติเราเชื่อว่าธรรมชาติเนี่ยช่วยเยียวยาจิตใจได้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำถัดจากตรงนี้ไปจะเป็นสระว่ายน้ำที่ถูกออกแบบดีไซน์มาว่า บอกแล้วว่าเอื้อสำหรับกลุ่มเด็กพิการแล้วก็คนพิการเนอะสระว่ายน้ำก็จะถูกออกแบบว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยนะ safety ยังไงแล้วก็กลุ่มเด็กพิการ ก็สามารถใช้งานตรงนั้นได้พ่อแม่สามารถที่จะลงไปกับลูกได้แล้วก็ออกกำลังกายหรือฝึก การเคลื่อนไหวในน้ำก็ช่วยได้แล้วค่ะ
ค่ะ
เรามีสวนผักเราปลูกผักที่ปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีนะคะเขาก็ดีไซน์ไว้ว่าช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยไปเดินดูแล้วก็มีอาหารอะไรมีพืชผักอะไรบ้างที่สามารถมาทำอาหารได้ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเนาะเราฝึกเด็กๆด้วยนะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เอาง่ายๆแล้วกันสมมุติเช่นไปเก็บผัก ถั่วฝักยาวนะคะผักบุ้งหรืออะไรเงี้ยที่สามารถเอามาชุบแป้งทอดได้เด็กๆก็สนุกแล้วนะคิดว่าเหมือนเป็นเชฟตัวน้อยได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ค่ะก็เมื่อเช้าเนาะประทับใจในช่วงที่ เขามี buddy ของน้องๆนะคะจับกลุ่มน้องๆแล้วก็ให้เด็กๆมี buddy กันพอทำความรู้จักกันแล้วเนี่ยน้องเขาดูใส่ใจแล้วก็เอื้ออาทรต่อน้องแมมมอสมากเลยเห็นน้ำลายน้องแมมมอสไหลนะน้องเขาก็มาหยิบผ้าไปเช็ดได้เลยโดยที่น้องไม่ได้รังเกียจว่าจะเป็นน้ำลายของน้องแมมมอสอย่างเงี้ยค่ะ จิ้มสับปะรดให้น้องซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเกิดขึ้นกับเด็กๆเนี่ยบางเด็กบางคนเราต้องบอกใช่ไหมคะว่าให้ช่วยเหลือพี่นะให้ช่วยเหลือเด็กพิการนะแต่อย่างของน้องเนี่ยไม่ต้องบอกเลยค่ะน้องเขาสามารถปฏิบัติเองได้แบบด้วยความเอื้ออาทรนะคะช่วยเหลือกัน เขาถามว่า น้องอยากบอกอะไร กับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาตอบมาว่า อยากให้กำลังใจน้องแมมมอสนะคะก็ซึ่งแม่ประทับใจมากว่านอกจากการแสดงที่น้องเขาปฏิบัติเนาะกับอันเนี้ยกับคำพูดจากในใจของน้องเขาอะค่ะทำให้ แม่ประทับใจมากเลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณน้องด้วยค่ะ
ประทับใจมองพี่แมมมอสเป็นพี่ครับ และมองเป็นเพื่อนด้วยครับ รักพี่แมมมอสครับ
ค่ะอยากให้ผอช่วยเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนนี้ทางมูลนิธิเองมีแผนในการพัฒนาเด็กๆคนพิการหรือครอบครัวต่างๆค่ะในด้านไหนบ้างคะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยเนาะเราอยากให้มูลนิธิของเราอะค่ะเป็นศูนย์รวมองค์ความรู้นะคะด้านการฟื้นฟูและพัฒนาเด็กพิการก็คิดว่าเป็นเรื่องของ e-learning ที่เราจะทำแล้วก็พัฒนาต่อเนาะอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นในเรื่องของอีก10ปีข้างหน้าเนาะก็อยากเห็นความเข้มแข็งของเครือข่ายมีเครือข่ายที่ เหมือนเราชวนกันมาทำความดีอะชวนกันมาทำเพื่อพัฒนาคนพัฒนาสังคมทำยังไงให้คุณภาพชีวิตของเด็กพิการและคนพิการแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเขาดีขึ้น
ค่ะแล้วก็ถ้าพูดถึงความต่อเนื่องของมูลนิธิค่ะในการทำงานว่าหลังจากที่บางคนมีน้องๆมาใช้บริการใช่ไหมคะแล้วถ้าน้องๆโตขึ้นหรือว่าเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเขาอยากกลับมาใช้บริการที่มูลนิธิอีกอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าทางมูลนิธิมีบริการรองรับไหมหรือว่าจำกัดไหมคะว่าจะได้ใช้บริการได้ถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆก็บอกว่ามูลนิธิเราไม่ได้กำหนดช่วงเกณฑ์อายุนะคะว่าเอ๊ะรับบริการได้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าความพิการรักษาไม่หายแต่มีโอกาสในการฟื้นฟูและพัฒนาที่ดีขึ้นทีนี้เนี่ยกลับมาว่าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มโรคสมองพิการ cerebral palsy ก็คือการเคลื่อนไหวทางด้านร่างกาย เมื่อถึงช่วงวัยหนึ่งอะค่ะเด็กโตขึ้นเนาะร่างกายมันก็จะมีอุปสรรคการที่จะพา ลูกๆหลานๆมารับบริการเนี่ยค่ะก็อาจจะโอกาสยากมากขึ้นแต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยเราที่ยังมีรับบริการอยู่มีอายุถึง22ก็ยังมีนะคะถ้ายังมาได้นะคะตรงนี้จริงๆมูลนิธิก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอกก็จะตอบว่า สามารถมาได้นะคะแต่ถ้าในครอบครัวไหนที่ไม่สามารถมาหาเราได้เรามีบริการเยี่ยมบ้านคุณครูเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาศักยภาพเด็กพิการเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมบ้านเขาจะไปติดตามพัฒนาการ follow up นะคะแล้วก็ไปให้โฮมโปรแกรมเนาะอาจจะสัก3เดือนครั้งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หรือถ้ามีโอกาสกิจกรรมอื่นๆน้องๆโตแล้วจะรุ่นแรกของมูลนิธิเนี่ยน่าจะอายุ40กว่าแล้วแหละที่เป็นรุ่นแรกเลยนะคะก็ยังมีติดต่อมานะเวลาเรามีกิจกรรมมีงานปีใหม่งานวันเด็กเนี่ยค่ะก็มีมาก็มีนะค่ะ
ผอ.เองค่ะอยากเห็นภาพไหน
สิ่งที่เราอยากเห็นภาพก็คืออยากมีพื้นที่แบบนี้คือโรงเรียนก็มีแล้วโรงเรียนเรียนรวมเรียนร่วมหรือโรงเรียนเฉพาะความพิการก็คือมีแล้วเราอยากได้พื้นที่แบบนี้ค่ะให้มีสำหรับการจัดกิจกรรมแบบนี้ถ้าจะเรียกภาษาเข้าใจง่ายและเห็นภาพเลยเราเหมือนโรงเรียนพ่อแม่แล้วก็โรงเรียนของเด็กพิการต้องสองส่วนเลยนะอยากเห็นแบบนี้มีหลายๆพื้นที่และก็ถ้าหากว่ามีครอบครัวเด็กพิการการมีกระจายตามโหนดพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยลดการเดินทางไงถ้ามีภาคเหนือคุณไปที่ไหนมีภาคใต้ไปที่ไหนเราอยากมีกลุ่มพ่อแม่ที่เข้มแข็งและทำงานเป็นเครือข่ายได้พอพ่อแม่เขาจะมีอันนึงที่เราเรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อน พ่อแม่เขาจะสามารถที่จะโคชชิ่งได้ไงบอกกันได้เพราะตัวเองผ่านมาก่อนนึกออกปะคะเขาก็จะสามารถถ่ายทอดได้ว่าทำยังไงถึงจะเข้มแข็งแบบเขาอยากเห็นภาพแบบนี้แล้วเด็กๆอยู่กับครอบครัวได้
อยากให้ผอ.ค่ะช่วยเล่าหรือแชร์ประสบการณ์ค่ะหรือว่าเรื่องราวประทับใจในการทำงานกับน้องๆคนพิการหรือครอบครัวให้ฟังค่ะ
เกริ่นก่อนอยากให้รู้ว่าแรงบันดาลใจที่หลงเสน่ห์งานด้านนี้เนาะทำมา14ปีก็คือว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยปีแรกที่เข้ามาทำงานนะคะเจอครอบครัวเด็กพิการครอบครัวหนึ่งลูกเขารุนแรงมากๆเนาะถึงขั้นนอนตอนกลางคืนน่ะนอนแล้วหยุดหายใจอ่ะแล้วเราก็ฟังเขาพูดว่าในชีวิตนี้เขาไม่ขออะไรเขาขอแค่ลูกเขาว่าถ้ามีมดกัด แล้วส่งสัญญาณปฏิกิริยาทางร่างกายอะไรก็ได้ส่งสัญญาณให้เขารู้กับอีกครอบครัวหนึ่ง เราไปค่ายครอบครัวกันนะคะแล้วก็ มีเด็กคนอื่นนะเรียกแม่จ๋าอะไรเงี้ยบ้านนี้ก็ร้องไห้พี่ก็เลยถามว่าเป็นอะไรเขาก็บอกว่าในชีวิตของคนเป็นแม่ตอนนั้นลูกเขายังพูดไม่ได้เขาบอกว่าเขาอยากให้ลูกสักครั้งในชีวิตอยากได้ยินเสียงลูกเรียกแม่จ๋าเราฟังแล้วพี่ฟังแล้วก็สะเทือนใจนะรู้สึกว่าอันนี้แหละเราจะทำยังไงให้ พ่อแม่เขาเข้มแข็งให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยสามารถอยู่ในครอบครัวได้เพราะจะบอกว่าการดูแลลูกกลุ่มนี้ใช้พละกำลังมหาศาล นะคะหนึ่งคนในครอบครัวเนี่ยคุณแม่ต้องเป็นคนเสียสละลาออกเพื่อดูแลลูกเพราะว่าแทบจะดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเนื่องจากเด็กกลุ่มนี้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยอันนี้คือเป็นเสน่ห์ที่เราจะทำงานยังไงอ่ะ พี่มักจะบอกเจ้าหน้าที่เสมอว่าทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องรู้สึกว่าเป็นกดดันนะแต่ให้คิดจากโจทย์ว่าทำอะไรก็ได้ที่เด็กได้ประโยชน์ผู้ปกครองได้ประโยชน์ก็คือให้ลุยให้ทำเลยค่ะ
น้องมีเพื่อนใหม่ แล้วเพื่อนใหม่ไม่ได้รังเกียจเขาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยากให้บอกมพก.ก็คืออยากบอกคำว่าขอบคุณมากๆค่ะ ที่ มีมูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะคะให้ผู้ปกครองได้นำน้องเนี่ยนะคะ มาใช้บริการแล้วก็มารับความรู้นะคะ มารวมตัวกัน แล้วก็ยังมีกิจกรรมย่อยๆอื่นๆนะคะ ที่จัดอยู่เป็นระยะระยะให้ผู้ปกครองได้เข้มแข็งมีกำลังใจแล้วก็มีแรงที่จะเลี้ยงดูลูกต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็อยากให้ผู้ปกครองนะคะที่มีลูกพิเศษเหมือนน้องชมพู่นะคะอยากให้คุณแม่ลองเปิดใจนะคะแล้วก็ลองก้าวเข้ามาสู่สังคมนะคะแล้วก็พาลูกออกมาสู่สังคมนะคะแล้วก็มาเป็นครอบครัวกับพวกเราได้ค่ะมาฟื้นฟูนะคะหรือมาร่วมกิจกรรมกับทางมูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะคะเราก็จะได้เห็นนะคะว่าน้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจริงๆค่ะจากที่ประสบการณ์ของคุณแม่ที่ได้พาน้องชมพู่มาฟื้นฟูที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วค่ะก็เห็นพัฒนาการของน้องดีขึ้นนะคะ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ผอค่ะช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหรือแม้แต่หน่วยงานผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่อยากสนับสนุนมูลนิธิค่ะ
ค่ะ อันดับแรกก่อนคงฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีจะบอกว่าเวลาเราทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ค่ะใช้ทั้งทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆที่เราจะส่งต่อไปให้ถึงครอบครัวเด็กพิการนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนมผงนม UHT หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็สำคัญนะคะสำหรับเด็กกลุ่มนี้ ก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่สนใจอยากจะมีส่วนร่วมกับเราในการที่จะส่งแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ค่ะก็สามารถมาได้เลยหรือแม้กระทั่งจะเป็นเงินบริจาคก็ได้นะคะเป็นเงินบริจาคที่จะมาช่วยสนับสนุนในการทำกิจกรรมก็ได้ค่ะส่วนที่2คงเป็นถึงสังคม ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะอยาก ให้สังคมนี้มันน่าอยู่เนาะลดการบูลลี่ลดการด้อยค่ากันนะคะคือทุกคนเท่าเทียมกันหมดแหละมีแต่ว่าเราจะต้องหนุนเสริมให้กำลังใจกันยังไงก็คงฝากค่ะในฐานะที่เราเป็นมูลนิธิเพื่อเด็กพิการอยากบอกทุกคนว่าเด็กพิการก็คือเด็กเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ มีโอกาสในการเรียนรู้ก็ฝากนะคะเรื่องของความเข้าใจการยอมรับ ให้เด็กได้เรียนรู้ตามช่วงวัยของเขาตามพัฒนาการของเขาอะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณผอ.มากนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นับเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับการดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการสำหรับเมย์เชื่อค่ะว่าการสนับสนุนและฟื้นฟูเด็กพิการไม่เป็นเพียงแค่เรื่องสำคัญของเด็กและครอบครัวแต่มันจะเป็นเรื่องที่สามารถช่วยทำให้สังคมเกิดความอุดมสมบูรณ์และเข้มแข็งต่อไปค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube เคียงบ่าเคียงไหล่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ